สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวตุ๊กตานะคะ วันนี้ชวนมาทำขนมอร่อยๆง่ายๆ รับรองว่าถูกใจเด็กๆนะคะ เป็นซาลาเปาไส้หมูแดงแล้วก็ไส้ครีมค่ะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมวิธีการทำซาลาเปาไส้หมูแดงแล้วก็ไส้ครีมกันเลยค่ะ Hi everyone, welcome to Tukata Thai Kitchen. Today I make the Thai red barbecue bun and cream custard bun. It Thai style is super yummy. If you're interested how to make, I'm going to show you how to make it. Let's get started. I'm gonna make the red pork stuffing. เดี๋ยวเรามาเริ่มผัดไส้หมูแดงกันนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ อันนี้ที่เราย่างเอาไว้นะ หมูแดงที่ตาทำเอาไว้นะคะ หั่นเป็นลูกเต๋าเล็กๆ I'm cube I cube the red grilled pork. It's very small and a little bit of the oil. ใส่ลงไปเลย Medium heat. เขาสุกอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่ต้องผัดอะไรมาก แล้วก็น้ำที่เราหมักหมูแดงค่ะ This is the marinade stuff I gonna add. ใส่น้ำหมักหมูแดงที่เรา หมักเอาไว้นะคะ ไม่ต้องทิ้ง เอามาผัดเป็นไส้หมูแดงอร่อยมากเลย แป้งมันนะคะ ผสมน้ำนิดหน่อย ใส่ทีละน้อย ใส่สักสามช้อนก่อน เดี๋ยวตาจะลงสูตรไว้ให้ที่ด้านล่างวิดีโอนะคะ อันนี้ไส้หมูแดงจ้ะ อร่อยมากเลยขอบอก กินเปล่าๆกินกับข้าวก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำไส้หมูแดงกันเนาะวันนี้ มาเริ่มทำกันเลยนะคะ ไส้ครีมก็จะมีไข่ จะใส่ไข่ลงไปในนี้สามฟองนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำตาล Gonna be egg and sugar and I beat the egg. Just mix. After that I'm gonna add the milk. ใส่นมสดค่ะ แล้วก็คน ใส่น้ำตาลที่เหลือลงไป ใส่นมผงนะคะ milk powder.
ส่วนผสมคนให้เข้ากันเลย So I gonna mix well. ใส่เกลือ salt เสร็จแล้วก็ใส่แป้งข้าวโพด cornstarch แต่ทำแบบง่ายๆแล้วไม่ต้องมีขั้นตอนอะไรมากผสมทุกอย่าง คนๆๆเดี๋ยวเราก็เอาไปกวน เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปตั้งไฟกวนกันค่ะ เนยจะใส่สุดท้ายนะคะ So the next I'm gonna put in the pan and stir until it's uh, stick. คนส่วนผสมให้เข้ากันดีนะคะ I'm gonna stir low heat until it turns sticky. This is the easy way for me. ก็ทำกันง่ายๆเลยนะคะ ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมาก บางคนก็เอาไปนึ่งก็ได้นะคะ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที พยายามคนทุกๆ สิบ นาที เดี๋ยวเขาก็จะออกมาเป็นตัวก้อนครีม ทำไส้ซาลาเปาค่ะ ปล่อยให้เขาเย็นนะคะ หรือใส่ตู้เย็นก็ได้ค่ะ ปิดฝาพลาสติก I'm gonna add a plastic wrap and put in the refrigerator until it's cooled down. ส่วนผสมแรกก็จะเป็นแป้งสำหรับทำเป็นแป้งเชื้อนะคะ มีแป้งสาลี วันนี้ตาใช้ตราบัวแดงนะคะ มียีสต์ แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ All purpose flour, yeast, water. The first thing I'm gonna add the first dough to make all purpose flour, yeast, and water. ก็จะมีแป้ง ยีสต์ แล้วก็น้ำเอ่อน้ำน้ำเปล่านะคะ เอาแป้งนะคะ ใส่ยีสต์ลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากัน This is the first dough. So I'm gonna leave it in the room temperature about forty-five minutes. อันนี้แป้งที่เรานวดเป็นส่วนแรกนะคะ หรือว่าแป้งเชื้อ เดี๋ยวเราจะเอาพลาสติกแรปปิดไว้นะคะ เอาพลาสติกปิดแล้วก็ทิ้งเอาไว้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีให้เขาขึ้นฟูสองเท่าเลยนะคะ So I'm gonna leave it about make it bigger two times. เดี๋ยวเรามานวดแป้งส่วนที่สองกับส่วนที่หนึ่งมารวมกันนะคะ ก็จะมีแป้งที่เราร่อนเอาไว้นะคะ แป้งตาบัวแดงนี่แหละ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ผงฟูค่ะ baking powder คนให้เข้ากันเสร็จแล้วแต่ก็จะใส่แป้งเชื้อนะคะ แป้งที่เราหมักเอาไว้ สี่สิบห้า นาที แป้งนะคะ เห็นไหมลักษณะแป้งเขาจะเป็นแบบนี้เอาละน้ำแปดสิบกรัม แล้วก็ water and sugar เกลือค่ะ salt เราก็คนให้ละลายเนาะ พอแป้งเข้ากันได้นิดหน่อยเดี๋ยวเราเติมน้ำที่เราผสมน้ำตาลไว้นะคะ water, salt and sugar mix well. So I gonna add to my bowl. แป้งเข้ากันดีนิดหน่อยเดี๋ยวเราจะใส่เนยขาวนะคะ I'm gonna add the vegetable shortening เนยขาวนะคะ นี่เป็นแป้งที่นวดได้ที่แล้วเนาะ ก็รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ นี่นะคะ เนื้อแป้งเขาจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวตาจะมาตัด แบ่ง เป็นก้อนเล็กๆ ก้อนละแล้วแต่ชอบนะคะ จะ สามสิบ กรัม หรือว่า ห้าสิบ กรัม เลื่อนมาให้เห็นหน่อย แป้งนิ่มมากเลย So I'm gonna make cut the dough at thirty gram for each. So I can make the the whole dough. I'll be right back. แป้งนะคะที่ตาทำสูตรนี้ได้ ยี่สิบแปด ลูกค่ะ ลูกละ สามสิบ กรัม This is dough I separate about um, thirty gram for each dough. This one is cream custard. ครีมนะคะ ไส้ครีมที่เราทำไว้ เดี๋ยวเรามาใส่ไส้กันเลยค่ะ นี่แช่ตู้เย็นไว้เย็นละ ขอบอกว่าอร่อยมากครีม กินเปล่าๆก็ได้ ทำเป็นขนมโซ่ <laughs> ทำเป็นไส้ขนมปังก็อร่อยเนาะ แล้วก็ตัดกระดาษไขเอาไว้นะคะ ไส้ เนี่ยนะคะ ไส้ครีม ค่อนข้างเหลว เหมือนลาวาเลย ก็เอาแป้งมาก้อนหนึ่ง คลึง ก็เอาไส้มาใส่ตรงกลาง เสร็จแล้วก็จับจีบเนาะ นิ้วชี้นิ้วกลาง ใส่ปลิ้น ได้แบบนี้ แต่ก็จีบไม่ค่อยสวยนะคะ แต่ว่าอร่อย อร่อยมากเลยขอบอก กินเปล่าๆกินกับข้าวก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำไส้หมูแดงกันเนาะวันนี้ This is a red barbecue pork. แผ่แป้งนะคะ หมุน นิ้วชี้หรือนิ้วกลางก็ได้นะคะ แล้วแต่ถนัดเสร็จแล้วก็ปิดตรงกลาง ก็ได้ประมาณแบบนี้ แต่ก็ทำไม่ค่อยสวยนะ ก็เนาะ ถ้าเป็นปิดแบบนี้ก็เป็นใช้ได้ค่ะ จัดรูปทรงซะหน่อย แต่อร่อยเป็นการใช้ได้นะคะ ซาลาเปาไส้ครีมนะคะ ตาก็จะพักเอาไว้ในซึ้งแบบนี้จนกว่าเขาจะขึ้นอีกเท่านึงนะคะ หรือสองเท่า แล้วเราค่อยไปนึ่งกันค่ะ นึ่งไฟแรงสิบนาทีนะคะ ซาลาเปาไส้หมูแดงค่ะ ปั้นแล้วเป็นลูกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพักเอาไว้แบบนี้นะคะ ในซึ้งแบบนี้เลย ให้เขาขึ้นฟูใหญ่กว่านี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมานึ่งกัน ซึ่งนี้ตาเล็กแต่ก็ใส่ประมาณสัก สี่ห้า ลูกพอค่ะ เดี๋ยวเขาจะขึ้นฟูอีก เวลานึ่งนึ่งไฟแรงนะคะ สิบ นาทีถึง สิบห้า นาทีนะคะ I gonna leave like this about ten minutes. After that I'm gonna steam about ten or fifteen minutes.
ซาลาเปาร้อนๆ นุ่มๆ นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นไส้หมูแดงแล้วก็ไส้ครีม ทำไม่ยากเลยนะคะ รับรองว่าเด็กๆ หรือคนที่บ้านต้องชอบแน่นอนเลยค่ะ แต่หวังว่าทุกคนคงชอบวิดีโอที่ตาทำกันนะคะ ชอบช่วยกันกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe กดติดตามตาด้วยนะคะ เราจะได้เจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วหิวแล้วเดี๋ยวเราไปกินซาลาเปากันต่อ บ๊ายบายนะคะ This is Thai red barbecue bun and cream custard bun is finished. It looks like it's super yummy. You need to try. It's super easy to make. I hope you enjoy my video. Please subscribe my channel and come back to see me. I have the tiny recipe come out every week. I'm going to eat it. See you next time. Bye bye.